สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆฝึกอ่านคำแม่กอกาชุดที่สามกันนะคะ คำในชุดที่สามนี้นะคะ จะมีสระที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระอัว สระอัว เรามาทบทวนสระอีกรอบนึงนะคะ โอ โอ อ อ อัว อัว โอ โอ อ อ อัว อัว เรามาเริ่มฝึกอ่านกันเลยนะคะ มอโอโม หอโอโห โมโห ทอโอโท สออะสะ โทสะ มออีมี บอโอโบ มีโบ ผอโอโผ มออามา โผมา ตออาตา ตอโอโต ตาโต โมโห โทสะ มีโบ โผมา ตาโต กออิกิ ลอโอโล กิโล รอโอโร ตออีตี โรตี ยอโอโย คออะคะ โยคะ ลอโอโล ลอเอเล โลเล ฮอเอเฮ ลอโอโล เฮโล กิโล โรตี โยคะ โลเล เฮโล ยออูยู ดอโอโด ยูโด มอโอโม มอเอเม โมเม ลอโอโล มออามา โลมา ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ มออามา ลอโอโล มาโล ยูโด โมเม โลมา โซเซ มาโล ปอโอะโปะ ขออาขา โปะขา หออเหาะ มออามา เหาะมา มออีมี กออเกาะ มีเกาะ จออเจาะ รออูรู เจาะรู ปออีปี ถออเถาะ ปีเถาะ โปะขา เหาะมา มีเกาะ เจาะรู ปีเถาะ บอแอแบ บออเบาะ แบเบาะ ถออือถือ งออเงาะ ถือเงาะ ทออะทะ ลออเลาะ ทะเลาะ สออะสะ ตออตอ สะตอ ปออีปี จออจอ ปีจอ แบเบาะ ถือเงาะ ทะเลาะ สะตอ ปีจอ ตออะตะ ขออขอ ตะขอ สออีสี ซออซอ สีซอ งอองอ งอแอแง งอแง จออจอ จอแอแจ จอแจ อออ ซออซอ อซอ ตะขอ สีซอ งอแง จอแจ อซอ ออืออือ อออ อืออ ขออขอ ดออูดู ขอดู ขออาขา วออัววัว ขาวัว ตออัวตัว ตอโอโต ตัวโต กออกอ บออัวบัว กอบัว อืออ ขอดู ขาวัว ตัวโต กอบัว ตออาตา มออัวมัว ตามัว หออัวหัว วออัววัว หัววัว มออัวมัว รออรอ มัวรอ ตออีตี ผออัวผัว ตีผัว หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ ตามัว หัววัว มัวรอ ตีผัว หัวเราะ เด็กๆคะ เด็กๆจะอ่านหนังสือได้คล่องและเก่งนะคะ เด็กๆจะต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ วันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ